คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงานตัว VIP ที่ให้ไว้เมื่อคืนนะครับเป็นอังกฤษ U23 คู่ระหว่างฮักซิตี้นะครับผลปรากฏว่าครึ่งแรกมีประตู 1 ลูกนะครับเวลายิงนาทีที่ 30 นะครับก็สามารถทำกำไรให้สมาชิกในกลุ่ม VIP ของเราไปได้นะครับใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้แอดไลน์ไปที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้ทาง 45 นาทียังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ที่เด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้นใครสนใจแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมทัศนะคู่ VIP นะครับวันนี้ผมมีบัตรหรือว่าโค้ดส่วนลด 50 บาทนะครับก็ใครที่อยากสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับแคปรูปที่ผมขึ้นหน้าจอให้ณขนาดนี้นะครับไปติดต่อที่ LINE แอดมิน @45over @45over ไปขอรับส่วนลดในการเข้ากลุ่ม VIP ได้เลยนะครับมีส่วนลดมีมูลค่า 50 บาทนะครับ วันนี้พาไปชมเกมอังกฤษ U23 นะครับลงแข่งขันเวลา 18.00 น. 6 โมงเย็นนะครับวันนี้มาไว เป็นการพบกันระหว่างบารี่ U23 เปิดบ้านรับการมาเยือนของอิสวิต U23 เจ้าบ้านนะครับลงแข่งขันไปแล้ว 6 นัดชนะ 2 แพ้ 4 ได้ 5 เสีย 19 มี 6 แต้มอยู่อันดับที่ 13 ของตารางส่วนทีมเยือนลงแข่งขันไปแล้ว 3 นัดชนะ 3 แพ้ 2 ได้ 11 เสีย 5 มี 9 แต้มอยู่อันดับที่ 8 ของตาราง สถิตินะครับทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันมาแล้ว 4 ครั้งนะครับ ก็การันตีการมี 2 ประตูไป 3 จาก 4 เกมหลังสุดพร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 3 จาก 4 เกมหลังสุดเช่นเดียวกันครับ เรามาดูราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมา ให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ ปปนะครับหรือว่า 2.5 จ่ายน้ำ 0.80 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 1.00 ให้ทีมเยือนปัจจุบันราคากลับไหลมาเป็นเสมอนะครับก็จ่ายน้ำ 0.90 ด้วยกันทั้ง 2 ฝ่ายนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลาเปิดมาที่ 3 ลูก จ่ายน้ำ 0.85 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.95 ให้ทีมเยือน ปัจจุบันสูงเต็มเวลาก็ยังอยู่ที่ 3 ลูกเช่นกันเหมือนเดิมนะครับก็เปิดกินน้ำนะครับจ่าย 0.90 ด้วยกันทั้ง 2 ฝ่ายนะครับทั้งฝั่งสูงและฝั่งต่ำเรามาดูราคาพูนะครับราคาพูราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านชนะ จ่าย 2.05 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 2.90 ปัจจุบันนะครับราคาพูมีการสลับไหลปรับเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับคือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย 2.40 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.50 พูทีมเยือนชนะปรับลดลงเหลือจ่าย 2.40 เท่ากับฝั่งเจ้าบ้านเลยนะครับก็บอลราคาสวิงนะครับก็เจ้ามือยังไม่มั่นใจนะครับว่าใครจะชนะนะครับแต่โอกาสเสมอนี่จ่ายแพงก็ไม่น่าจะเสมอนะครับราคาสวิงต้องยิงประตูนะครับทัศนะวันนี้นะครับก็ราคาสวิงให้ยิงต้องยิงประตู VIP วันนี้ไปสกอร์สูงบาสลี่U23 ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์ไปที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นแล้วนอกจากนี้ทาง 45 นาทียังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้นใครสนใจแอดไลน์ไปที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกคน โชคดีขอบคุณครับ